โครงงานถัดมาเป็นโครงงานสุดท้ายก็คือโครงงานเสียงไซเรนตำรวจนะครับ เดี๋ยวเรามาเตรียมอุปกรณ์กันเลยนะครับ อันดับแรกครับแผ่น protoboard ขนาด 400 จุดเชื่อมต่อนะครับ 1 แผ่นตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 100 กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำเหลืองทอง 1 ตัว ตัวต้านทานค่าคงที่ค่า 1 กิโลโอห์มนะครับ น้ำตาลดำแดงทอง 1 ตัว IC เบอร์ UM3561 1 ตัวนะครับ ลำโพงค่า Impedance 8 โอห์มกำลังขับ 0.25 วัตต์ 1 ตัวนะครับ สายไฟต่อวงจรนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ 3 โวลต์ 1 ก้อนนะครับ แล้วก็สวิตช์กดติดปล่อยดับ 1 ตัวนะครับ ให้เราต่อวงจรตามภาพที่ 6:51 ตามแผนผังวงจรตามนี้เลยนะครับ ลงบนแผ่น protoboard ให้ถูกต้องนะครับ เมื่อประกอบวงจรเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะได้วงจรเสียงไซเรนตำรวจแบบนี้นะครับ ซึ่ง IC เบอร์ UM3561 นะครับ มันจะเป็น IC ที่เป็น IC สำเร็จรูปนะครับ แล้วก็มี วงจรกำเนิดสัญญาณเสียงไซเรนถึง 4 เสียงด้วยกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงไซเรนตำรวจ เสียงไซเรนดับเพลิงนะครับ เสียงปืนอวกาศ แล้วก็เสียงไซเรนรถพยาบาลนะครับก็ ถ้าเราอยากให้เพิ่มความดังนะครับ เขาก็จะมีการต่อทรานซิสเตอร์เพิ่มเข้ามาเพื่อทำหน้าที่เป็นวงจรขยายสัญญาณเสียงของมันนะครับ ทีนี้พี่โนบิตะคุงก็จะต่อแบตเตอรี่ 3 โวลต์เข้าไปที่วงจรนะครับ ซึ่งเป็นแหล่งจ่ายไฟนะครับ สังเกตดูนะครับว่าตอนนี้ วงจรจะยังไม่ทำงานเลยนะครับ เพราะว่าพี่โนบิตะเนี่ยยังไม่ได้กดสวิตช์เนาะ แต่คราวนี้ถ้าพี่โนบิตะกดสวิตช์นะครับ ก็จะมีเสียงคล้ายเสียงไซเรนรถตำรวจดังออกจากลำโพงอย่างนี้เลยนะครับ มันออกเป็นเสียงเดียวนะครับ เพราะว่าถ้าอยากให้ ออกหลายเสียงก็จะต้องจ้ำ ตามจุดที่เขากำหนดด้วยนะครับ นี้นะครับสรุปผลการทดลองได้ว่าเมื่อต่อวงจรตามรูปนะครับ ตอนนี้สวิตช์ S1 จะยังไม่ถูกกดยังไม่มีไฟไปเลี้ยง ในวงจรนะครับ วงจรที่ว่านะครับก็คือวงจรขยายสัญญาณเสียงทำให้ไม่มีเสียงออกที่ลำโพงนะครับ แต่เมื่อใดนะครับที่มีการกดสวิตช์ S1 ก็จะมีไฟไปเลี้ยงในส่วนของวงจรขยายเสียง ทำให้มีเสียงออกที่ลำโพงนะครับสำหรับวงจรนี้ เสียงที่ได้ยินออกที่ลำโพงจะเป็นเสียงไซเรนรถตำรวจ สำหรับความถี่เสียงที่ได้ยินจะสามารถกำหนดได้โดยการเปลี่ยนค่าความต้านทาน R2 ซึ่งเป็นตัวแปรในการกำเนิดความถี่ภายในตัว IC นะครับ หากทำการปรับเปลี่ยนค่าความต้านทานก็จะได้ ความถี่เสียงที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราลองเปลี่ยนตัวต้านทานจาก100กิโลโอห์มเนี่ย ให้เป็น100โอห์มดูนะครับอ้าวเดี๋ยวพี่โนบิตะจะลองเปลี่ยนดูนะครับ อ๋อโทษทีนะครับพี่โนบิตะบอกผิด เนาะ เราต้องเปลี่ยนค่า1กิโลโอห์มเป็น100โอห์มโทษทีนะ <laughs> อ้าวโอเคพี่โนบิตะเปลี่ยนดูแล้วนะครับแล้วก็กดสวิตช์ S1 อีกครั้งหนึ่งนะครับ สังเกตดูนะครับว่าเสียงที่ออกมาจะมีความดังมากขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าตัวต้านทานนะครับ ถ้าความต้านทาน นะครับความต้านทานน้อยนะครับ ความถี่เสียงที่ออกมาจากลำโพงจะดังมากขึ้นเลยนะครับอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ
คุณแม่มานี่มานี่ลูก
ก็วงจรตัวนี้นะครับพี่โนบิตะคุงก็ มีวิธีนะครับในการนำไปประยุกต์ใช้งานเนาะ เราสามารถนำไปติดนะครับรถของเล่นได้นะครับ เพื่อความสนุก นะครับ ก็ รถของเล่นที่เป็นรถตำรวจอย่างนี้เนาะ ถ้าเราใส่วงจรตัวนี้เข้าไปเนี่ยตัวของเล่นก็จะเหมือนของจริงเลยนะครับ ก็จะมีเสียงไซเรนแบบนี้ดังออกมานะครับถ้าเราไปใส่ นะพี่โนบิตะก็ฝากพวกเรานะครับกดไลค์กดแชร์ซื้อ Super Thanks เป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งหน้าด้วยนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ